สวัสดีครับ ผมคุณโจจากร้าน OSAKA นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ชั้นสองห้อง บี ศูนย์ เจ็ด แปด วันนี้ก็ได้ถึงมาถึงคิวของร้านแล้วที่จะแนะนำสินค้ากันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ร้านเราเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเราจะขาย ผ้ายีนมาตั้งแต่ตอนเปิด นะครับ แล้วเราจะแยกผ้ายีนออกเป็นสองประเภท ก็คือยีนเนื้อเสื้อกับเนื้อกางเกง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากยีนเนื้อเสื้อกันเลยนะครับ <coughs> ยีนเนื้อเสื้อที่ที่เราขายอยู่ แทบจะ เรียกได้ว่าเป็น signature ของร้านเลยนะครับ ก็คือหกออน หกออนเนี่ยก็คือเราจะทำออกมาเป็นสีสี สีเข้ม สีกลาง สีอ่อน แล้วก็สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราขายดีที่สุดนะครับ ผมถึงตั้งไว้ที่หน้าร้านนะฮะ แล้วก็ยีนเนื้อเสื้ออีกหลายๆตัวที่เราทำไว้นะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือแชมเบร่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีมากๆ เพราะว่า จุดเด่นของมันก็คือ ด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นสีเดียวกัน นะครับ และตัวนี้เราก็ฟอกมาเป็นสองสีคือสีเข้ม แล้วก็สีกลาง นะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือ เป็นยีนเหมือนกันก็คือแต่ตัวนี้เราจะมีส่วนผสมของเทนเซลด้วยนะครับ เป็น cotton ผสมเทนเซล ตัวนี้มันจะได้ให้ความเงาลื่น แล้วก็เวลาใส่เนี่ยจะรู้สึกว่า เรียบเก๋นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สี ก็คือจะมีเข้ม กลางเข้มกลางอ่อนแล้วก็อ่อนสุด นะครับ อันนี้เป็นยีนเนื้อเสื้อหลักๆที่เราทำกันอยู่นะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราเราเพิ่งทำขึ้นมาก็คือเป็นยีนเนื้อที่บางที่สุดก็คือสี่ออนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักมันจะบางลงมาอีกนะครับ เพราะบางคนยังชอบผ้าที่แบบใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ร้อนและโปร่งสบาย ตัวนี้เป็นตัวสี่ออนที่มันมีการทอแบบออกฟอร์ด ถ้าเราดูจากตัวผ้าเนี่ยมันจะมีลายทออยู่ด้วย นะครับ ตัวนี้เราก็ฟอกออกมาเป็นสีสีเหมือนกัน นะครับ เริ่มต้นจากเข้มกลาง อ่อนแล้วก็อ่อนสุด
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ
เดี๋ยวนะครับ เข้มก็คือตัวนี้เลยนะครับ
ศูนย์การค้าไชน่าเวิลด์
เข้ม
ศูนย์รวมผ้าม้วนผ้าแฟชั่นนานาชนิดที่ใหญ่ที่สุดในย่านพาหุรัดเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา
กลางเข้ม นะครับ กลางอ่อน นะครับ
สิบจุดศูนย์ศูนย์
แล้วก็อ่อนสุดเลย
นถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นค่ะ
อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เราทำขึ้นมานะครับ
และร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย จำหน่ายสินค้าเครื่องใช้ภายในครัวเรือนทุกชนิดมากกว่าสองหมื่นรายการ
โอเค ถัดจากยีนเนื้อเสื้อเราก็จะเดินมาอีกล็อกหนึ่งนะครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์
อันนี้เป็นยีนเนื้อกางเกงที่
นถึงสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นค่ะ
เราทำค่อนข้างเยอะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ
มาก แล้วทำเป็นหลาย
ศูนย์การค้าไชน่าเวิลด์ศูนย์รวมผ้าม้วนผ้าแฟชั่นนานาชนิดที่ใหญ่ที่สุดในย่านพาหุรัดเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา
น้ำหนักเลยนะครับ ยีนกางเกงเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดออนครึ่งหรือแปดออน เพราะว่าถ้าเกิดมันเบาไปมันก็ทำกางเกงไม่ค่อยสวย
สิบจุดศูนย์ศูนย์น
นะครับ
ถึง แปดจุดศูนย์ศูนย์
ตัวแรกเลยนะครับคือยีนประมาณเจ็ดออนครึ่งหรือแปดออน
นค่ะ แก่ร้านมิสเตอร์ดีไอวาย จำหน่ายสินค้าเครื่องใช้ภายในครัวเรือนทุกชนิดมากกว่า
ตัวนี้เราก็จะทำออกมาสีสี เข้ม
สองหมื่นรายการ
กลางกลางอ่อน
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา
แล้วก็สีดำ
สิบจุดศูนย์ศูนย์
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่
นถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์น
ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากเพราะว่าลูกค้าใช้กันเยอะมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเก้าออน เก้าออนก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นขึ้นมาอีก ตัวนี้มันจะให้สแปนเด็กที่เยอะขึ้นมาอีก แต่ว่าหน้ามันจะสั้นลงมาหน่อย ตัวนี้เราก็มี มีทำอยู่ประมาณสามสี เข้มกลางอ่อนนะครับ แล้วก็มีขายต่อเนื่อง คือยีนเนื้อเสื้อกับเนื้อกางเกงที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย คือเรามีของ อันนี้คือเราจะทำให้ลูกค้าได้ใช้ผ้าแบบไม่ขาดเลยนะครับ ยีนเนื้อกางเกงเนี่ย นอกจากจะเป็นยีนพื้นฟอก เราก็ยังมีทำเป็นยีนสไตล์แบบยานไดก็คือมีเป็นริ้ว นะครับ หรือเป็นสกอต แต่วันนี้สกอตยังไม่มานะครับ ดูเป็นริ้วไปก่อน เป็นริ้วก็คือตัวนี้ครับ เราจะทอริ้วนะครับ แล้วก็ฟอกออกมาอีก นะครับ แล้วก็จะฟอกมาเป็น สองถึงสามสีนะครับ ที่เราเห็นคือวันนี้ก็คือเห็นเข้มกับสีกลางนะฮะ มันจะมีทั้งริ้วเล็กริ้วใหญ่แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้พวกนี้เราก็ทำต่อเนื่อง มีตลอดเหมือนกัน ครับ นอกจากนี้เราก็จะมียีนที่น้ำหนักสูงขึ้นมาอีกก็คือ สิบเอ็ด ออน สิบสอง ออนนะครับ แล้วก็มียีนลูกเล่นที่เป็นลายลูกฟูกนะครับ นี่ก็ประมาณ สิบสอง ออนนะครับ คือพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าลูกค้าเข้ามาก็มาสอบถามกันได้ เราก็จะให้ราคาตามตามตัวผ้าตัวน้ำหนักของตัวผ้ายีนนะครับ คือยีนที่เรากล่าวไปทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นยีน indigo ก็คือฟอกออกมาแล้วมันจะเป็นสีฟ้า คือ indigo มันก็คือความหมายคือ blue มันจะเป็นการฟอกฟ้าเข้มฟ้าอ่อน แล้วแต่เราต้องการนะครับ แต่ถัดจากตัวยีนที่เป็น indigo เนี่ยนะครับ เราก็จะมาเจอพวกยีนสี ยีนสีก็คือยีนที่ไม่ใช่เป็นพวกสี indigo มันมันฟอกได้แค่เฉพาะทำให้สีผ้ามันนุ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพวกสีลักษณะอย่างเงี้ยฮะ คือมันจะเป็นกัดสีไม่ได้แต่มันสามารถทำให้นุ่มขึ้นได้นะครับ สีเราจะไม่เอาเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้ความต้องการของยีนสีมันน้อยลง นะครับ แต่ว่าที่ที่เราขายอยู่ประจำและขายต่อเนื่องก็คือขาวกับดำ ขาวกับดำนี้เราจะทำตลอดนะฮะ อันนี้จะมีความต้องการของลูกค้าเยอะมาก ยีนขาวกับยีนดำ ส่วนยีนสีสีก็แล้วแต่โอกาสครับ ถัดจากยีนสีมาเราก็จะมาเจอพวกยีนลายพิมพ์นะครับ ลายพิมพ์ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เอาเข้ามาเยอะ แต่อีกไม่นานเรากำลังจะ หาลายแล้วเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เราทำเยอะจริงๆก็คือยีนปัก ยีนปักเดี๋ยวเรามาดู รบกวนต้องเดินมาดูตรงนี้ ยีนปักก็คือเราก็จะเอายีนของเรานี่แหละครับ ไปปักลายเพิ่มนะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าลูกค้ามาสั่งออเดอร์กันเยอะ แล้วก็ทางลูกค้าก็ยังสามารถเอาลายมาให้เราทำได้นะครับ ยีนปักเราก็จะทำได้ทุกเนื้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเสื้อ เนื้อกางเกง เราสามารถจะเลือกลายแล้วมาปักเองหรือใช้ลายของเราก็ได้นะครับ เรามีลายให้เยอะนะครับจำนวนที่จะผลิตก็ไม่ต้องไม่ไม่สูงมากครับ มาคุยกันได้ ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับ ครับผม ถัดจากยีนเนี่ยนะครับ ซึ่งเราทำมานานมาก แล้วก็ทำมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่ร้านเปิดเนี่ย เราก็มาเริ่มทำผ้าอีกประเภทหนึ่งก็คือ cotton นะครับ จริงๆแล้วจะพูดว่า cotton ก็คือมันจะเป็นทั้งเนื้อเสื้อเนื้อกางเกง แต่ว่าที่เราถนัดมากๆก็คือเนื้อกางเกงนะครับ เนื้อกางเกงตอนนี้เนี่ยนอกจาก cotton เนี่ยเราใช้ผ้าชนิดอื่นมาทำด้วยก็คือ ที อาร์ กับ Tencel นะครับ ก็คือเราจะใช้ผ้าประมาณหลักๆแล้วสามชนิด cotton ที อาร์ Tencel เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก cotton นะครับ cotton ที่เราใช้ทำผ้ากางเกงแจ็คเก็ตหรือว่ากระโปรงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่เรียกว่าเอามาทำเป็นทรงชีโน่ ลูกค้าจะมาถามกันเยอะมากเลยว่ามีผ้าทำชีโน่ไหมมีผ้าทำชีโน่ชีโน่ไหมนี่แหละครับร้านเราจะมีผ้าที่สำหรับทำทรงชีโน่ตลอด มันจะเป็นผ้า cotton twill นะครับ ตัวนี้เราจะทำมาตั้งแต่สีที่หลักๆที่ขายกันประจำนะครับ แล้วก็มันยังมีสีพิเศษที่เราทำมาเพิ่ม อันนี้คือต้องให้ลูกค้าเข้ามาดูและสอบถามกันได้ นอกจากผ้า cotton twill หรือว่าผ้า cotton spandex ที่ไว้ทำกางเกงทำแจ็คเก็ตนะครับ เราก็จะมีผ้าสำหรับทำสูทสแล็กก็เราจะใช้ผ้า ที อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผ้า ที อาร์ คืออะไร ผ้า ที อาร์ นะครับ มันเป็นส่วนผสมของโปลีกับเลยอน เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนดีกว่า เขาจะใช้ผ้าวูทำเป็นผ้ากางเกงหรือทำสูท แต่พอผ้าวูเนี่ย พอคนใส่กันบ่อยๆเนี่ย มันจะรู้สึกร้อนและคัน เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นผ้า ที อาร์ หรือเรียกว่าโพลีเรยอนนะครับ โพลีเรยอนเนี่ย เราจะทำตั้งแต่พื้นไปจนถึงยานดาย ตัวพื้นที่ผมจะให้ดูก็คือ เนี่ยครับผ้ามันจะเป็นลักษณะนี้ มีความทิ้งตัวและพลิ้วนะครับ ตัว ที อาร์ เนี่ยมันจะเป็น พื้นที่เป็นมีน้ำหนักเบาและน้ำหนักหนา แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการให้ลุคของ เอ่อตัวสูทตัวสแล็กมันออกไปเป็นแบบไหนนะครับ นะครับเป็นผ้า ที อาร์ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นผ้าเนื้อดีมากๆเพราะว่าคุณภาพของผ้า ที อาร์ ที่เรานำเข้ามาเนี่ย เรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะครับ แล้วก็นอกนอกเหนือจากผ้าพื้นนะครับเราก็พัฒนาไปถึงผ้าเป็นยานไดเป็นตัว ที อาร์ ยานไดตัวนี้ก็ใช้สำหรับทำสแล็กทำสูท และผ้ายานไดที่เป็นตัว ที อาร์ เนี่ย คุณภาพดีมากๆถ้าคุณลูกค้าคนไหนได้เข้ามาแล้วลองมาจับเนื้อผ้าดูจะรู้เลยครับว่าผ้าเราแตกต่างจากร้านอื่นเยอะมาก นะครับมันจะมีหลายลายนะครับ ลายแต่ละลายนี้ก็ตามเทรนด์ตามแฟชั่นที่ตอนนี้กำลังนิยมเลยนะครับ มีทั้งริ้วนะครับ แล้วก็เป็นลายสกอตนะครับ หรือไม่หรือไม่ก็จะเป็นลายพวก Window Check ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็เป็นพวกลักษณะเป็น pinpoint นะฮะ แล้วก็จะเป็นพวก Double Stripe ก็มีคือเรามีทุกลายที่เกี่ยวกับเรื่องผ้ากางเกงนะครับ ที่จะเอามาทำสแล็กทำสูทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือ Tencel Tencel เนี่ยมันเป็นผ้าชนิดใหม่ที่ตอนนี้เนี่ย ได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น คือ คุณสมบัติของ Tencel คือเวลาใส่แล้วสบาย ไม่ร้อนนะครับใส่แล้วจะมีความรู้สึกว่ามันคูลผ้ามันจะจับแล้วมันรู้สึกเย็นคือผ้าชนิดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จริงๆ Tencel เนี่ยตอนนี้คือที่ผมเอานำเข้ามานี่มีทั้ง Tencel ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Tencel ที่ผสมกับ cotton นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว Tencel ผสมก่อนแล้วกันนะครับเพราะอยู่ใกล้ เนี่ยฮะ เป็น cotton ผสม Tencel นะครับตัวนี้เวลาเราไปทำกางเกงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าใส่แล้วสบายสบายตัวมากนะครับ แล้วมันจะมีความนุ่มกว่า cotton cotton เนี่ยมันจะมีความตัวสัมผัสที่รู้สึกว่าหยาบนิดนึงแต่พอเรามี Tencel เข้าไป เอ่อเป็นส่วนร่วมของเอ่อตัวผ้าเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าใส่แล้วสบายและนุ่มเย็นแล้วแล้วจับแล้วมันจะมีความรู้สึกว่า มัน soft นะครับ อันนี้คือเทนที่เป็น cotton Tencel นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู Tencel ร้อยนะครับรบกวนเดินมานะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมัน เราจะเอา Tencel เข้ามาได้มันก็ต้องเป็นแค่ตัวผสม แต่เดี๋ยวนี้คือผมสามารถเอาผ้า Tencel ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาขายแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือ Tencel ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทางเราได้นำเข้ามาแล้วก็ เอ่อเป็นตัวที่ running ด้วยก็คือหมายความว่ามีต่อเนื่องก็คือลูกค้าสามารถซื้อได้ตลอดนะครับ เป็นตัวพื้นนะครับเป็นผ้าพื้นซึ่งมีทั้งหมด เป็นสิบ สิบสีเลย นะครับสามารถสั่งได้แล้วก็ราคามาคุยกันได้ครับไม่แพงนะครับ ก็ลองมาคุยกันดูตัวนี้มันจะสำหรับทำเป็นเดรสนะครับเป็นเสื้อกับกางเกงพร้อมกันเลยหรือว่าเป็นกางเกงอย่างเดียวก็ได้เป็นกระโปรงได้ได้หลายอย่างเลยครับ ลองมาจับเนื้อผ้าดู ลูกค้าที่ส่วนใหญ่มาจับเนื้อผ้าแล้วเนี่ยเขาจะชมกันเลยว่าผ้ารู้สึกจับแล้วเย็นสบาย คุณสมบัติของมันนะครับ แล้วก็นอกจากผ้า Tencel ใช่ไหมฮะที่ตอนนี้ทำอยู่เราก็ยังมีผ้าทำสูท โดยใช้ โพลีเอสเตอร์ซึ่งจริงๆแล้วโพลีเอสเตอร์เราทำน้อยแต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราทำแล้วทำออกมาขายดีมากๆเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวทอมันเป็นตัวถักก็คือเป็น poly knit นะครับเป็น poly knit แล้วเป็นตัวสแปนเด็กยืดสองฝั่ง ยืดสองฝั่งก็คือยืดทั้งด้านขวางแล้วก็ด้านยืนของเส้นด้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ย น้ำหนักผ้ามัน ค่อนข้างหนามากคุณไม่ต้องไปใช้ผ้ากาวหรือว่าซับอะไรเลย สามารถทำสูทออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัว โพลีนิตสแปนเด็กจริงๆมันมีชื่อของมันก็คือซาเอ่อตัวนี้มันจะเป็นชื่อครับ เป็นชื่อซาร่าแต่จริงๆแล้วคือผ้ามันเนี่ย เอ่อเป็น poly knit spandex นะครับ ตัวนี้เราจะทำ ออกมาหลายสีแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับลูกค้าก็สามารถมาคุยราคากันได้ไม่แพงครับ นะฮะ ถัดจาก ตัวนี้นะครับ ดังด้านฝั่งนอกของเราก็จะเป็นผ้าแบบค่อนข้างแปลกๆตาหน่อยนะครับ มันจะอยู่ด้านนอกอันนี้เราจะไว้ผ้าอ๋อขอโทษครับมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว running ของเรานะครับ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรยอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรยอนก็คือเป็นผ้าที่มาจากใยธรรมชาตินี่เองตัวนี้ก็ได้รับความนิยมมากนะครับใส่แล้วนุ่มสบาย มากๆเลยมันจะไม่มีความรู้สึกว่า คันหรือว่าร้อนเลยนะครับพวกนี้มันใส่แล้วสบายมากคือเราจริงๆแล้ว คน ชื่อของมันก็คือฮาวาย คือใส่สำหรับ เที่ยวเล่น casual มากๆผ้านี้ใส่แล้วสบายตัวลองมาจับดูนะครับตัวนี้เราทำ running มีหลายสีด้วย โทษนะครับ
ตัวอย่างหรือเปล่า ใช่ตัวอย่าง
ใช่ครับนี่เป็นตัวอย่างของตัวผ้าเรยอนนะครับ ที่ลูกค้าทำทำไว้แล้วก็ เอามาให้เรานะครับนี่เอามาให้ดูนะครับนี่ด้วยนะครับ เป็นเป็นเสื้อที่ทำมาจากตัวเลยอน นี่ลูกค้าก็ไปพิมพ์เองด้วยนะครับ ออกมาสวยมาก นะครับถัดจากตัวนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างจะ หลากหลายหน่อยนะครับเป็นผ้านำเข้าแล้วก็เราจะทำออกมาให้มันดูแปลกตานิดนึงก็คือเป็นพวกผ้าเวลเวตนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าเวลเวตหรือผ้าหนังกลับนะครับตัวนี้มันจะต้องเป็นสั่งมาจากทางเมืองนอกทั้งนั้นนะครับถึงจะได้นะครับเป็นเวลเวตหนังกลับเป็นผ้าหนังหนังก็เป็นเป็นผ้าหนังเทียมนะครับ แต่คุณภาพดีเนี่ยครับดึงเท่าไหร่ก็ไม่แตกนะฮะเพราะว่าคุณภาพนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยการันตีได้คือคุณดึงแล้ว ไม่หลุดแน่นอน และผ้าหนังตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ลูกค้าไปทำเนี่ย คือไปทำกระโปรงแจ็คเก็ตนะครับลูกค้าใส่แล้วมาชมกันเยอะมากว่า ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าหนังแล้วก็ถัดออกมาตรงนี้ก็เป็นลูกฟูกนะครับลูกฟูกเราก็มีหลากหลายนะครับจะเป็นลูกฟูกพิมพ์ นะครับ ลูกฟูกทอในตัวนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นลูกฟูกพื้นนะครับลูกฟูกพื้นเราก็จะเข้าเอาเข้ามาตามโอกาสนะครับอยู่ที่ season ว่า season ไหนมันใช้สีประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับลองดูได้นะครับ แล้วก็เป็นลูกเอ่อตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่า cotton cotton fox นะครับ มันจะพิมพ์ fox ตรงนี้นะครับ จะเป็นผ้าแปลกๆพวกนี้มันมันเป็นผ้านำเข้าทั้งหมดเพราะว่าที่นี่จะไม่มีนะครับลักษณะผ้าลักษณะนี้ฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็น knit นะครับเป็น knit knit spandex นะครับ เป็นผ้าที่ เอ่อ ต้องนำเข้าอย่างเดียว นะครับ ก็จะเป็นผ้าแนวใหม่ๆหน่อยแล้วก็มีตัว ลักษณะตัวนี้ครับมีตัวหนึ่งเป็น cotton sucker นะครับมันจะทำเป็นตัว sucker เป็นลายในตัวนะครับอย่างอย่างอย่างตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบออกจะเป็นทหารนะครับทำเป็น sucker ในตัวเป็นทหารเลยนะครับ คือหลังๆตรง ด้านด้านข้างของของร้านเนี่ยเราจะวางผ้าแปลกๆนะครับก็ค่อยๆมาดูเพราะว่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆแล้วเราก็มีผ้าประมาณนี้ครับไม่ ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป ก็ต้องให้ลูกค้ามาเข้ามาลองดูนะครับ ก็เอ่อ ถ้าลูกค้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาดูที่ร้านนะครับแล้วก็มา ลองมาดูสินค้าของเราดูว่าถูกใจไหมแล้วก็มาคุยราคากันได้นะครับไม่ได้แพงเลยนะครับคุยกันได้มีทั้งปลีกส่งนะครับแล้วก็ห้องเราก็ชัดเจนนะครับ บี ศูนย์ เจ็ด แปด อยู่ตรง ฝั่งบันไดเลื่อนขาลงนะครับ ก็มีโอกาสก็ได้แวะแวะเข้ามาแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ